สวัสดีครับมานำเสนอ รายงานบทที่6นะครับ ขั้นตอนบำบัดน้ำเสียมีตะแกรง ถังดัก ถังปรับ มาตรฐานการวัดการไหล เครื่องสูบน้ำ การบำบัดขั้นต้น การบำบัดขั้นต้นที่2การบำบัดขั้นสูง จุดประสงค์ 1กำจัดสารอินทรีย์ในรูปของแข็งแขวนลอยและไขมัน หรือน้ำมัน 2ลดอัตราภาระอินทรีย์ 3ลดความต้องการออกซิเจน 4ลดค่าใช้จ่ายในกระบวนการ วิธีการบำบัดที่นิยม 1. ถังตกตะกอนขั้นต้น 2. ตะแกรงดักขยะละเอียดประสิทธิภาพ กำจัดของแข็งแขวนลอยประมาณ 50-70% กำจัด BOD ได้ 25-40% ทฤษฎี รูปแบบการตกตะกอนของแข็งแขวนลอย การจมตัวแบบโดด การจมตัวแบบสร้างฟล็อกแบบ เป็นชั้น แบบอัด สูตรนะครับ ปัจจัยสำคัญ 1. การป้องกันการไหล ลัดวงจร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตกตะกอน 2. การสร้างฟล็อกส่งผลดีต่อการตกตะกอน ความลึก น้ำและเวลา กักเก็บน้ำ ความลึกของน้ำนะครับ ต้องเพียงพอสำหรับรวบรวมตะกอนที่ก้นถัง ควรหลีกเลี่ยงการ กักตะกอนนานจนเกิดการเน่า 2. เวลาการกัก เก็บน้ำ ขึ้นอยู่กับการออกแบบหรือการแยกตะกอน หากแยกตะกอนอย่างต่อเนื่อง ความลึกอาจจะลดลงได้ การออกแบบทางเข้าน้ำ 1. จุดประสงค์ของทางเข้าน้ำ กระจายการไหลและลดความเร็วของน้ำ ป้องกันการไหลลัดวงจร 2. รูปแบบทาง น้ำเข้าที่นิยม ถังสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช้ฝ้ายหรือ แผงกั้นน้ำเพื่อกระจายการไหล ถังกลม ใช้ระบบ เข้ากลางถังหรือขอบถัง การออกแบบทางออกน้ำ จุดประสงค์ของทางน้ำออก การกระจาย การไหลของน้ำให้สม่ำเสมอ ป้องกันการหลุดของแข็งแขวนลอย 2. ลักษณะของทาง น้ำออก ที่นิยมใช้ ออกแบบเป็น ฝ้ายน้ำล้นที่สามารถปรับระดับได้ ฝ้ายต้องมีความยาวเพียงพอเพื่อป้องกัน ความเร็ว การไหลสูงเกินไป 3. ชนิดของฝ้ายน้ำล้น ฝ้ายเหลี่ยม ฝ้าย บางเกาะตัววี เพื่อกระจาย อัตราการไหลดีขึ้น 4 ข้อพิจารณา ทางน้ำออกควรติดตั้งแผน กั้นน้ำเพื่อป้องกัน ฝ้าไขมัน และ วัสดุที่ลอยน้ำ การรวบรวมตะกอน1ถังตกตะกอนแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบโซ่ติดใบกวน ใช้ใบกวน ไม้ติดกับโซ่ที่เคลื่อนที่ ความเร็วใบกวน 0.2 ถึง 1.2 ข้อดีติดตั้งง่ายใช้พลังงานน้อย ข้อเสียค่าบำรุงรักษาสูง แบบสะพานเลื่อนติดใบกวน ใช้สะพานที่เคลื่อนที่ข้ามถังพร้อมใบกวน ข้อดี บำรุงรักษาง่ายอายุนาน ข้อเสียใช้พลังงานบำบัดเคลื่อนที่สูง แบบสะพาน เคลื่อนติดท่อดูด ใช้ท่อดูดตะกอนออกพร้อมกับการเคลื่อนที่ของสะพาน ข้อดี กำจัดตะกอน เบาได้ดี ข้อเสียไม่นิยมใช้ในถังตกตะกอนขั้นต้น 2 ถังตะกอนแบบกลม แบบใช้ใน ใบกวนยึดติดกับ แขน กวนกว้าง แขนกวาดหมุนแบบเป็นวงกลมเพื่อรวบรวมตะกอน แบบท่อดูดตะกอนยึดติดกับ เครื่องหมุน ท่อดูดหมุนพร้อมกับแขน กวาด เพื่อกำจัดตะกอน ท่อดูดตะกอนยึดติดกับ เครื่องกลหมุน ท่อดูดจะยึดติดกับ แขนกวาด ไม่ต้องมีฮอปเปอร์หรือ ความ ลาด ถึง ไม่มากนัก ไม่เหมาะกับถังตกตะกอนขั้นต้น เหมาะกับถังตกตะกอน ขั้นที่สองมากกว่า การแยก ตะกอนออกจากถังตกตะกอนนิยมใช้อุปกรณ์รวบรวมตะกอนแบบใบกวน ตะกอนที่รวบรวมฮอปเปอร์จะถูกแยกด้วยปั๊ม ตะกอน การสูบตะกอนออกแบบต่อเนื่อง หรือแบบรอบ ควร กักตะกอนไว้ในระยะที่เหมาะสม เพื่อหลีกเลี่ยงการเน่า 4. ข้อมูลเพิ่มเติม ควรใช้ปั๊มแบบ หอยโข่งหรือ แบบ ล่อน้ำด้วยตัวเอง เส้นผ่าศูนย์กลาง ของท่อดูด 10 เซนติเมตร ติดตั้งโฟลว์มิเตอร์ และ ช่องมองกระจกเพื่อ บำรุงรักษา การกำจัด ฝ้าไคล 1ถังตกตะกอนแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า ฝ้าไคลจะถูก กวาดด้วย ใบกวาดตกตะกอนที่ หมุนย้อน ฝ้าไคลจะถูก ดันไปในทิศทางตรงกันข้ามกับการกวาดตะกอน 2ถังตกตะกอนแบบกลม ฝ้าไคลจะ ถูกกวาดด้วยใบกวนที่ติดตั้งบริเวณผิวน้ำ แขนใบกวาดจะยึดติดกับ แขนกวาดหลัก ตะแกรงละเอียดนะครับ ประเภทของตะแกรงละเอียด 1ตะแกรงแบบ ลากตัวเอง ตะแกรงแบบ ตะแกรงหมุนแบบ ทรงกระบอก ตะแกรงหมุนแบบจานประสิทธิภาพ แบบล้างตัวเองและแบบหมุนทรงกระบอก กำจัดกรวดทรายได้ 80-90% กำจัด BOD ได้ 10-25% กำจัด SS ได้ 15-30% แบบหมุนจานกำจัด BOD ได้ 25-35% กำจัด SS ได้ 40-50% ข้อพิจารณานะครับไม่ควรใช้เครื่องบดตักขยะก่อน 2. ควรมี ตะแกรงละเอียดอย่างน้อย 2 ชุด ทำงาน 1 ชุดสำรอง 1 ชุด 3. ควรมีฝาครอบปิด เพื่อลดปัญหากลิ่น 4. การกำจัด รีดน้ำบวกฝังกลบรีดน้ำบวกเผาบวกฝังกลบ ย่อยในถัง ย่อยแบบ แอนแอโรบิก ขอบคุณครับ